สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตื่นมาพร้อมกับอากาศที่สดใสเลยนะคะ แต่ว่าที่สดใสมากกว่าก็คือบ่อน้ำหน้าบ้านค่ะทุกคนมันได้ท่วมแล้วก็ขึ้นมาแล้วมีฝูงปลามา เราตื่นมาตอนเช้าก็เดินออกมาเลยค่ะ หน้าตาก็ยังไม่ล้างนะทุกคน เดินออกไปหาคันเบ็ดก่อนเลยค่ะ คันเบ็ดไม้ไผ่ที่เราเคยมีอยู่นานมาก เราไม่เคยตกเลย ไปหาเจอ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตกปลาหมอหน้าบ้านกันนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวจะพาไปตกกันนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศหน้าบ้านนะที่เราจะไปตก เราเริ่มมาจากการหาไส้เดือนก่อนนะคะ ขุดหาไส้เดือนก่อนเลย
นี่นี่นี่แป๊บแป๊บแป๊บนี่ตัวเดียวก็พอ อันนี้เหยื่อ <laughs> แต่
รอกลางรอบเลยอะคนนู้นกลางรอบมันดิ้น
มันไปเทนี่นี่นี่เห็นไหม
เนี่ยปลาดุกก็มีนะก่อนไม่เอาปลาดุกก๋วยเตี๋ยวเบ็ดวะ ตัวติดรอบ
แต่นั่นแหละสองตัว
นี่เลยทุกคนหมายหน้าบ้านของเรา
ปุ๋ย วางปุ๊บติดปั๊บเลยอ่ะ
ตรงนั้นมันเป็นขยะ เดินข้ามถนนไปตัวรถถังเนี่ย หลังบ้านเลยมันมีตัว
ไว้เองครับ
เป็นไงคะทุกคน เบ็ดแรกวางลงไปก็ติดปุ๊บเลยค่ะขยะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าเราจะได้ตัวแรกกันตอนไหนทุกคน
จอดนี่ ให้ เด็กมาเป่าเครื่องแก
เลยเอาไปไปดี
อันนี้ก็คือน้องตอดตลอดเวลาเลยนะคะ เราตกใจเห็นไหมคะ น้องกินค่ะ แต่ว่าเราวัดไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ หลังจากนี้ดูเพลินๆเลยนะทุกคน เพราะว่าปลาจะกินเบ็ดดีมากค่ะทุกคน เกิดเสียงกองเชียร์ลุ้นมาก
ออกแล้วเนี่ย
ตั้งโกโปรไว้อะ
เห็นไหมเห็นไหม
เออว่ะเออแต่งไว้
มา ทอดก่อน
ที่บึงอะไรวัดเอาวัดเอาอะ ตัวนั่น สมัยก่อนนะ มันตกมาบ้านนี้ก็ไม่ทิ้งอะ ทอดกินหมด
เนี่ย
เก่งเว้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ย
เป็นฝูงเลยว่ะ
อดอยากกันเลยน้ำ
ใช่
ขาดไปแล้ว
เว้ย
โป้อะ
ต้องไปเอาเหยื่อเพิ่ม
เอา
ปิดน้ำเขายัง
ดูซูมไปหน่อย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ไผ่ธรรมดา
สวัสดีครับบ้านเราครับผม
ตั้งกล้องไม่ทันเลยก็วิทย์อ่ะ เกียร์มาน่ะ
นี่เป็นไง
เออได้
เดี๋ยวไปเอาไส้เดือนมาใหม่ไส้เดือนหมดแล้ว เขาใส่ไว้ในกระถางตรงนั้นอ่ะเขาตัดมาหาหน่อยเดียว การ เนี่ยมาดูแม่เนี่ย
เดี๋ยวให้มันเอาพ่อไปทิ้งไหลด้วย
เหยื่อหมดแล้ว เอาเหยื่อให้ใหม่นะ
แล้วผมก็
เออโอ๊ย
มองข้างแล้ว
เน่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 
เออมันมาเป็นฝูงแล้วมันอยู่รวมกันนะ
เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ย
ไหนไหนไหนดูปลารอบกับปลาเบ็ดดิขิงขิง
โอ้มันไม่อัด
เออตั้งให้หน่อยให้หน่อย
ครึ่งแป่งเลยว่ะ
เกี่ยวเหยื่อไส้เดือน
เนี่ยแม่ครับเนี่ยตรงนี้แม่ก็
นั่นนั่นนั่น
ไง กินดี โอ้
รอก่อน ให้ไม่เกิน16
ว้าย หล่น
คอยดูเลยหนูมั่นใจ
แสดงว่ามันเยอะนะเนี่ย
ให้ไม่เกินม.4ยังไงหนูก็เท่านักเกียร์
อุ้ยเหยื่อหาย ตัวนั้น
หนูยังไงก็เท่านักเกียร์ ไม่เกินม.4หรอก
ใช่เหรอ
อยู่แล้วระดับหนู
เดี๋ยวใจ
ไหนกันมาไปกันวัยรุ่น
นี่อุ้ยกันจับหลุดหลุดหลุด ใส่ไว
มันดิ้น ตัวน้อยพอทอด
ตอดอ่ะฉลาดนะเนี่ย
ไอ้เยี่ยมอะ แบบที่เยี่ยม
หลุด ต้องอาศัยวัดวัดขึ้นวัดขึ้น เฮ้ย หมด
หนูลงปลา
ไปต่อ
แม่เข้าเลยแล้วขุดโพงไม่เข้า มาเข้าคนเดียวไง ไม่ให้เข้าอ่ะ ขุดโพงเลยขุด ไปแล้ว
แล้วก็ เนี่ย
ครับ
มาไหม
แป๊บแป๊บนึง เหยื่อหมดไปแล้วนั่นอะ ไง ดูด้วย พักก่อน
ติดไว้ไหม
งั้นนะ
งานไหลงานไหล
ต้องจับดีๆเดี๋ยวหลุด
ตัวใหญ่ด้วยต้องจับดีๆ เดี๋ยวหลุด
มันมายังไงอะนะ
น้ำมันก็มีปลา
ไม่ใช่ปลาช่อนมายังไง
ยังมีเลย ปลาช่อนจะทำไมอ่ะ
ไวจะตายแล้วช่อนก็หมอเดินน้ำนั่นนั่น
ปลาหมอก็เกือบได้
ปลาหมอเดินได้ปลาช่อนกระโดด
ปลาช่อนกระโดดได้
ตกปลาเจโร่ขึ้นมาได้วะ
แม่ ไหลเข้าน้ำเกลือ แม่หนูเข้าน้ำเกลือแล้วหนูเฉยอะ จะได้เกียร์ของก็เลยไปเกียร์
เอ้า โอ้โห มึงกินจนทุ่นกูไม่ขยับเลย ตัวมึงใหญ่มาก เอาไปก่อนเนาะ
แล้ว ติดต่อแล้ว
ปลาไม้
กูแล้ว
งะงะโอ้ยสู้ไม้ไผ่ไม่ได้อะ
ติด
ไปติดให้โละเลยมันหนักไป
เอ้ยมันเด้งไปไหนล่ะ
กลัวอะไร
นู่น นี่
ตายหมด
เอาไป
แค่ลูกปัดก็จะจมอยู่แล้ว
การ การ
ไปบ้านกูไม่มีรถผ่า
ตัวเล็ก ตัวเล็กอ่ะ
นี่นี่นี่ดูดู
โอ้โห
ดู
เบ็ดไม้ไผ่ปะทะกับเบ็ดคันฝรั่งนะคะทุกคนมาดูกัน
ปล่อยยืนรวมกันทำอะไรกันนะ
ไปดูผลงานปะล่ะ
เฮ้ย กูรู้แล้ว
กูรู้แล้วอีกแล้ว
เอาไอเนี่ยไปทำเหยื่อ
ฮะ รอประวานไง
ใช่
ไอ้มันรอปลาเจโร่ขึ้นมา
แต่ว่าหนูไม่รับความเสี่ยงนะ หนูเอาอันนี้กินดีกว่า
เอารถไปไม่ได้รู้กัน
ไอ้วกไปทำงานไม่ใช่เหรอวะ
ทำงานไปทำงานมันตาย
ฮะ
มาแปะนี่มันไปมันได้
ไปกินไปทำให้เรียบร้อยก่อนเลยเที่ยวเดียวไง
รู้มันขับรถอะ
ไปดันให้มันหน่อยเอารถพ่วงไป
มันหมดแล้วนะ เอาเราขาวไปติด
กินข้าวเลยปอย
เ
จ้างยังไงก็เอาใส่ไปอยู่ในกระโดดยังไง
มึงจะเอามึงไปสักพักนะหลายชั่วโมง
มันเหลือเนี่ยเหลือเหยื่อเนี่ยไงเหลือไม่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
แล้วคนหักด้วยอ่ะไม่ได้ไม่เกี่ยวอ่ะ
มันไปรอได้
โอ้โห
เอ้ยจะไปเอาทำไมกิ่งไม้เรา
บอกแล้ว
มีแค่นี้เอง
ชิบหายแล้วคันนี้งานเข้าเลย
เอาหาเรือ
หน้าดิน
หาเรือมาลงแล้วมึง
ไปเอาเก็บมาไป
เอาจะไปแล้วเนี่ย
มันมีต่อ
ไปเลยมึงนำไปเลย
ไปไหน
ไม่กูเร็วอ่ะ
ไปไม่ดีมัน
มันกำลังโต
ไปจอดบ้านเมียด้วยไง ไม่ได้เห็นใจ
ไปหมดแล้วเนี่ย
เขาไม่มีเวลาดูรถแต่เขามีแต่เวลาไลฟ์อยู่เนี่ย
ขึ้น
ว่างจังเลยว่างจังเลยอยู่นะ น้ำไม่ค่อยดีแต่ปลาชุก
เหยื่อไปแล้วด้วย
น้ำยามันเน่า
ไหนวะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยดูท้องมันเป่งมากเลย
เออ
ขนาดมันกินอิ่มแล้วเนี่ย
ไปตกก็ตกไหม
มาปอยมาแม่เนี่ยมาเอาคันพี่ก้อยลองตกเปล่า เออประสบการณ์เด้ดูดิจะตกได้ไหม
ไปฟุกได้ตัวใหญ่ไงวะ
ฮะ มันก็อยู่ในนี้แหละ
ไปไหนกันไอ้พวกนั้นอ่ะ
ดัน รถติด
ฮะ
ต้องเอาเหยื่อไว้สิ
เนี่ยทั้งนี้แผบผับแผบผับเนี่ย
หนีไปดิ
นี่
หลอกกินเหยื่อกูอ่ะ
นี่มานี่ดิ มิดไม่ได้ยังติดราคา
เออติดหลังคาด้วยดิ
โอ้ยเยี่ยมหมด
เอา
ต้อยกินข้าวยัง เงียบไปแล้วไงไม่ติดแล้วไง
ฮะ
เงียบแล้ว
ติดอยู่
เอา
ไส้เดือนไส้เดือนจริงๆเนาะ มีแต่ขี้ดิน
อืม
อันนี้ยังไม่ได้ไปมุมอื่นนะเนี่ย
ตกนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปตกปลาแม่น้ำ
ซ้อมมาเอาวันนี้กินปลาหมอพรุ่งนี้ค่อยไปกินปลากด
มึงลุยไปตกเลยหน้าบ้านเลย
เดี๋ยวหน้าบ้านนี้ต้องเป็นคอนเทนต์กลางคืน
โอเค
โอ้โห เป็นไง
เอาสั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตกบ่อ
เอาสั้นๆหน่อยดิ
ถอยเลยแต่มันยาวมันเดี๋ยวมันกวางเนี่ย
แค่วางไว้เฉยๆเออเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมีไซส์แล้วเริ่มมีไซส์
มันเข็ดแล้วว่ะ
ไม่เข็ดละ
ลุงเลิกปล่อยทุ่นยาวไป
มันยาวไปจะ
การ
เอาลงมาหน่อย
การเอาไส้เดือนให้แม่หน่อย
นั่นน่ะปลาไม่เข็ดแล้วแต่คนน่ะเข็ด
คืบนึง
การเอาไส้เดือนให้แม่หน่อยดิ
คนหมดความอดทน
จากทุ่นกับเบนนะมันยาวไป
เฮ้ยยอนะ
ไอเดียว
ให้มันรู้มันก็ดูรู้ด้วย
ตกเบ็ดเปล่า
กลับมาเอาอีก
ชวนรถจะกินมาเลยเลย
ไอ้ไปจิบ จิบจะทำไง
ออกขวาไปดิ
น้ำไม่กระปิดพอดีเลย
ถึงตัดเลย
หักออกมาหัก
จะหักให้แกนานๆนะเจ๊โอ้โหหักให้มันพ้นรัศมีเลยอ่ะ
แล้วจะโยนลงทำไม
โน่นนะอยู่ข้างท้องนะกำลังเดิน
ที่หมาดันที่แรกติดแล้ว
หักดิหักไปเรื่อย
ใส่เกียร์ผิดดับหรือไงไม่รู้
เนี่ยถ้าดับตรงนี้มันไปแล้วโอ้โหที่แย่อย่างนั้นเลยนะ
ไม่ใช่ไดก็บอกไม่ใช่ได
กระไดมันตึ๊กตึ๊กอยู่แล้ว
ก็แบตมันไม่พอจุดใด
แต่รถก็ติดง่ายนะยังโอเคแล้วที่รถติดง่าย
ได
เอารถไปจอดไว้เลยเขาก็หาใครมาส่งมา
แบตไม่พอจุดใด
โอ้ยหล่น
ให้เราเปลี่ยนแบตแค่นั้นเนี่ย
ป่าไหมนะ ก็จ่องปลาหมอแค่เครื่องนี้ก็ยิงไปสักไกล เลยปลาแล้ว
เยี่ยงเลยอะ
ผมบอกแล้วมาตักได้ไผ่ที่บ้าน
โอ๊ย ว่าอยู่
ยังเดินไม่ถึงรถ
ยัง
โอ้โหตีมันเป็นปันหมอเลยอะเอาตีไม่ได้ไปช่อนเลยอะ
กูว่าอยู่ อุ้ย
โอ้
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิด
เดี๋ยวเกลื่อนบ้าน
เอามังเลย
เดี๋ยวเกลื่อนบ้านแล้วเรื่องคงราคามันอะไรก็ไม่รู้พา
คือฟ้ามาถ่ายได้เลยเบ็ดเดี๋ยวดูความแตกต่างเบ็ดฝรั่งกับเบ็ดไทย
โดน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  โดนก็เล่นอะไรน่ะ
ซูมซูม
ตีตีตี
ซูม ซูม
จะทำยังไงอ่ะ ไอ้เลิศจะทำยังไง
มีติดปลาด้วยนั่นน่ะน่ะ ติดปลาด้วยน่ะนั่นแหละ
หมวกให้หน่อย
หลุดแล้ว
ร้อนว่ะ
มึงไม่ต้องเสี่ยงไปไกลตรงนั้นเลย
เออ
ได้
เอ้ยอย่าไปเถียงทฤษฎีเขา
ไม่ใช่
ใช่ไหม เฮ้ยแต่ว่ามันก็คัดไซส์นะไซส์กำลังดี
เฮ้ยติดอะไรวะ
เดี๋ยวก็เอี่ยมมาตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเอี่ยม
ติดอะไรวะ
ขอบคุณนะที่เคลียร์ทางให้
เฮ้ยโอ้
ดำเมี่ยมเลย
มันมีภาษายาทั้งนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ย ไหนบอกเอี่ยมนู่นไปเลอะตรงนู้นหมด
เปี้ยงเปี้ยงไปน้ำ
อือหือตรงนี้ดึงน่ากลัวว่ะ แต่ไม่กิน มันคือเหยื่อ หมดแล้ว
ใช้ดักกบเลยเนี่ย เนาะ แต่อีแอบอ่ะ
กูกำลังกินลงมากูไม่ได้กู
หลานได้ซื้อร้องตกปลาแต่เช้าเลย
อะไรนะ
จะด่ามันอะไรชิบหายเอาปล่อยเว้นเข้ามาช่วยเอาชิบหายกูไม่วกมันจะด่ามึงเลย กำลังกินลงมาเนี่ยขับรถทะเลาะ
ได้ไว้ก่อนตรงนั้น
ไม่กินอยู่ แล้วไม่แง่มันไปแง่โดนอะไรวกไงมันใส่เสื้อใครวก
โอ้มา
จะด่าอะไรชิบหายมึงจะเล่นกับเด็กมึงไม่มาช่วยกูไอ้ชิบหายว่าหันไปเอาไปใจเป็นเด็กวก
ไอ้เบน
ว่า แล้วปิดแล้วมึงจะด่า
เกือบโดนแล้วไง
ไอ้เวทลงมาช่วยเอาไอ้ชิบหายไปใจวกนี่หว่า
กิ่งตรงไหนขึ้นมา
กิ่งมันผ่าแล้วไง บ้านนั้นกิ่งมาบ้าน
อ๋อบ้านน้าตื้อ
กิ่งไว้ตรงไหนล่ะ
กิ่งไว้ต้นนี้ เขายุ่งกันเลย
มึงไม่ได้ช่วยกิ่งไง
โอ้ยแต่นี่มันนอนอยู่นี่
เหลือหน่อย เหลือหน่อย
คือนะ
สักสองแก้ว
สองแก้ว
ดูดิประยวงมีอะไรข้าวอะไรกินข้าวก่อนไปลูกแป๊บนึง
โอ้ ปอยไม่กินเรื่องแกงแบบเนี้ยปอยไม่กินหรอก
ปลาเกลือ
ปอยกินแต่มาม่าอย่างเดียวแหละ
เลี้ยงง่ายปอยอ่ะ
แกงนี่ไม่กินหรอก
ทำไมก็เปิดประตูอีกบานนึงเอา สถานที่มันเยอะแยะเลยนะ มึงว่าแดดออกมันเยอะแยะมันเยอะแยะมัน น้ำมันดันหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหตัวใหญ่
ดีนะเททับไปแล้วเนี่ย เยอะหมดเลยนะ
ไหนถ้านี่กูดึงไปเมื่อวานนั่นน่ะ ดูคราบน้ำเลย
พี่ทำไมของพี่มันไม่มีตอดเลยของ
เนี่ยได้แล้วเนี่ย
ที่ไหน
เอ้า
ทำไมใส่ไส้เดือนเล็กน้อยอย่างนั้นน่ะ
ไปขายก่อนเยอะเลย
นี่ไง นี่ไง
โอ้เอากล้องถ่ายเขาหน่อยดิ ได้แล้ว
เขาเกี่ยวหลังหรือเปล่า
เอ้ยโอ้โห
จากเกี่ยวหลังเอ้ยเอาตัวใหญ่กูติดเกี่ยวหลังเข้าไปนะ
เดี๋ยวกูเอาขอไอ้ก้อยตัวใหญ่เกี่ยวกัน
เอาปลาขายกูเกี่ยวหลังขายคอนเทนต์
มันต้องดิ้น
เลย ปลาหมอตัวใหญ่ไปเล่าไหม
เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่
เออปลาใหญ่เลยตอนเนี้ย มันเข้าฝ่ามือเลยปลาหมอ
นู่นอยู่ในแผ่น
เอาเลยตัวใหญ่ล่อเลย
อย่าเลย
ปลาดุกให้ไปซื้อปลาดุกเลยไปตกปลาชะโด
ฮะเนี่ยมามี
มี ตั้งสี่ตัวน่ะ
อ่า
ต่อห้าตัว
น้ำไปรอดทั้งหมด
มีทุกปลานี่แกปลาอะไรอ่ะ ปลาหมึกก็มี
แกงใส่ฝักอีกา
ขาดอยู่ปลาหมึกก็กุ้ง
หาฝักอีกาสามฝักนี่แกงใส่ฝักอีกา
วันนั้น
ใครก็แล้วที่พี่เขาบอกกันนะ
วันนั้นที่ยึดให้
ฝักฟ้า
ให้ปลาหมึกไปกล่องปลาอะไร ยึดให้ปลาหมึกไปกล่อง
ปลาเลี้ยงเขาบอกว่าทำไมไซส์มันเท่ากันหมดเลย
ก็ติดลูกเดียวนะเข้าลูกเดียวก็ยกมาอึ้งเลยนี่
มันมาเป็นกลุ่ม
ไม่มีปลาอื่นผสมเลยนะ
ปลาหมึกอะ
ก็ดีไม่มีสักตัวอ่ะ
มีแต่นี่ล้วนๆเลย
เออ
อันนี้ชื่อมันกตี
พยายามประคับประคองเทดี ไอ้เหี้ยเทแล้วโดดอีก
ล่อมเต็มที่นะ
ปล่อยกินหมดบ่อแล้ว
บอกหวานให้มาก่อนผมก็กินให้ ว่าเรา ปลาหมึกมันหวาน
กูจะเอาไซนี่ไปเกี่ยวไอ้โดที่ขาย10 กว่าโลได้มั้ง
พักยกมากินข้าวกินปลา
ในบึงมันมีป่ะโดในบึงมีป่ะ
นี่
โอ้ใครจะไปตกได้เลยที่บึงมึงไปเห็นในทะเล
นี่ไงเดี๋ยวปลาดุกไอ้เกียร์เนี่ยไปล่อ
เออเอาไปกินเถอะ มาดูปลาดุกก่อน
เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ไอ้เกียร์
โอ้โหไม่มีลักษณะนั้นอ่ะไซส์นั้นอ่ะ
ดูของกินปลาเหยื่อแล้วกันนะ
เมื่อต้องซื้อนี่มาไอ้ปืนยิงปลาทั้งนั้นน่ะ
นั้นเลิศมาจากไหนแถวนี้ก็เสือให้เกลื่อนหมด นั่นเลยมาจากกรุงเทพจะมากินปลาใหญ่ แต่นี้ก็เสือให้เกลื่อนหมด
เรามาเขาวางให้หมดแล้วเลย
นี่แน่นี่แล้วก็ปลาอย่างนี้นี่ ขันยังไม่ก้อยนี่
น้อยๆ แต่กูชัวร์
มะม่วงหมดยังอะต้นหน้าบ้านเลย
ฮะ
ลาบปลาดุกกินแน่
เก็บให้ไอ้วกไปแล้วสามลูกเมื่อเช้าอ่ะ
เอามานี่ไง
วกไหมเอ้า
มันบอกมันจะเอาไปกินก็เลยให้มันไปสามลูก
จะลาบปลาดุกซะหน่อยเถอะ
เหลืออยู่สองลูกมั้งแต่มันยังไม่แก่
งั้นปล่อยปลาดุกเพิ่มมะม่วงมันมีอ่ะ
ไอ้ยมี มี มี เดี๋ยวไปเอา
ตั้งแต่มี AI ใช่ไหม
ไม่มีรูปตัวเองเลยอะ
รูปตัวเองเลยนะ
เขาเรียกอะไรนะ AI ทำถึง แต่มึงทำถึง โอ้โห ดูดูดู
อ่ะ
ทางนี้สามตัว เอ้ย ทางนี้ 3 นาทีตัว ทางนู้น 3 ชั่วโมงตัว
มันไปโน่นหมดแล้วไง
ไปแล้ว
เดี๋ยวไปแอบดูนะ
โหมึงดูมันไพขนาดนั้นมันกินเหยื่อกูอะ
คนนี้ชื่ออะไร โอ้
แม่ไปหาหมอน่ะพรุ่งนี้เหรอ
ออกถ้าไปก็ต้องไปแต่เช้าเลย
ต้องโทรไปหาก่อนเลย
ถามพี่จะไปกับเราเปล่า ไปกับเราก็ได้กินไง
ก็บอกให้เขาห่อใส่ขวดมาแล้วก็ขี่เอง
โอ๊ย โอ๊ย
แต่ขยะ
เราเก็บปลาให้หน่อย นู่น
ให้ปลาเขาไว้
โอ้ย ทางนี้ก็กินเนี่ย อันนี้ก็กิน อันนี้ก็จะเก็บ เอา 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 ทางนู้นเป็นไงเล่า เก็บแล้ว เก็บแล้ว
ไหนมานั่งไหนต่อสายเยอะเลย
ซื้อวันทูมูฟอะ ลองเสิร์ชดูดิ
ไอ้นั้นมันกด
เฮ้ย
กด กด
รู้ละ
ไอ้ซื้อวันที่แท็กอะ
นี่มึงเอาปลาหมอนี่นะ เออ แล้วเดี๋ยวหาขาย
เราไปซ้อนในบ้านไอ้ปลาสามเหลี่ยม ปลาสามมุม มันไปซ้อนแล้วก็เลี้ยงไว้
โอ้โห ตื้อมาแล้วเช้า กิ้งโอ้ยตื้อมาแล้ว ไปเอาดินใส่ก่อนเลย สามพันรถ
วิกฤตเป็นโอกาสพี่น้อง
รู้ว่าเหมือนไอ้ 10 บาทไม่ 3 เดือน
หายไปก่อน
นี่ไอ้เนี่ยตัวดี
ดูในเนี้ย เดี๋ยวดูในนี้ก่อนเลย
มือวายมันดีแท็กมัน
ซื้อวันดีแท็ก
อย่างเยอะ
เดียวได้เนี่ย
ทำมันวางมือสองละ อะไรอะ 2 โลครึ่ง